ตอนนี้เราอยู่บนมารีนาเบย์ อ้าว ฝนตกอ่ะ แอบเลย ไม่ได้ไปเลย ฝนตกอ่ะ แล้วเราก็จะกลับกันแล้วด้วยวันนี้ก็เลย คิดว่าน่าจะไม่ได้ว่ายน้ำกันที่นี่ด้วย ฝนตกหนักมากนะที่นี่อ่ะ แบบมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นเป็นแบบมีแต่ฝนตกอย่างเดียวเลย นะ เอ้ย
Vicino alle piante. Vicino alle piante.